สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมครับนะวันนี้ก็มีสาระดีๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะที่กดติดตามช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมครับนะวันนี้ก็จะเป็นอีก EP หนึ่งนะครับนะที่เราจะมาดูลายน้ำของหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามครับนะก็ทางพี่ๆเพื่อนๆทักมาทางไลน์ Facebook แล้วก็แฟนเพจนะครับเพจผมก็คือรองบารมีหลวงปู่ทิม FC นะครับนะก็ YouTube ผมก็เหมือนเดิมเลยครับนะตามนี้เลยตามนี้เลยรองบารมีปู่ทิมนะครับนะ Facebook ผมก็ชื่อรองบารมีปู่ทิมเหมือนกันนะครับนะทุกอย่างลุกรูปทุกรายการนะครับนะผมจะติดโปสเตอร์คือตรงนี้ผมกับหลวงปู่บุญมานะครับนะทุกรายการนะครับนะนี่คือใบ Facebook ผมแล้วก็ แฟนเพจผมแล้วก็ YouTube ผมนะครับนะก็วันนี้ก็จะทำลายน้ำครึ่งองค์นะครับนะปี 64 นะครับนะรุ่นรวมใจศิษย์นะครับนะที่ส่งกันมาว่าเก๊แท้เป็นยังไงแล้วก็หลายๆคนบอกว่ามีเก๊มีเสริมนะครับนะตอนนี้ผมจะมาชี้ชัดให้ปีนี้ถือว่าผมเช่ามาเยอะพอสมควรปีนี้เข้ามาก็ครึ่งล้านกว่านะครับนะตอนนี้ก็อยู่ที่ผมหลายๆพิมพ์หลายๆรุ่นนะครับนะที่ผมเช่ามานะครับนะก็ผมจะชี้ชัดให้สำหรับผมที่ได้รูปถ่ายหลวงพ่อกวยไปนะครับนะว่าจะต้องดูยังไงอันนี้ผมจะมาให้เป็น เผยแพร่นะครับนะจะได้รู้กันนะครับว่าลายน้ำมียังไงบ้างนะครับมีกี่ตัวอันนี้คือลายน้ำที่แท้จริงที่ผมได้จากวัดโฆสิตารามไม่มีการแต่งเติมแน่นอนนะครับนะผมเล่นพระแท้เงินแท้พระแท้การันตีจากรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับนะก็ให้เพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับนะกดติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งกดกระดิ่งแล้วนะครับนะพี่ๆเพื่อนจะได้รู้นะครับว่าผมทำ YouTube เมื่อไหร่นะครับนะพี่เพื่อนจะได้เล่นได้นะครับนี่คือใบ โปสเตอร์นะครับนะปี 64 นะครับนะถ้าพี่เพื่อนกดติดตามแล้วก็ให้ถ่ายเลขได้เลย3ตัวบนวันที่ 1 เดือน 2 2565 ทายได้คนละ1สิทธิ์นะครับนะคนทายได้คนละ1สิทธิ์นะครับนะคนที่กดติดตามผมเท่านั้นนะครับนะต้องทำยังไงบ้างกดติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับนะมันจะได้แจ้งเตือนไปหาพี่ได้เลยว่าผมไลฟ์สดแล้วหรือทำคลิปแล้วพี่เพื่อนๆจะได้เข้ามาทายเลขหลังจากอะไรที่ผมทำแล้วก็จะได้รับวัตถุมงคลไปด้วยนะครับนะวันนี้ก็ให้พี่เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทายเลข3ตัวบนทายได้คนละแค่1สิทธิ์นะครับนะรัฐบาลนะครับนะไปวันนี้เราจะมาดูกันอ่ะมีพี่เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ผมเยอะมากนะครับนะอยากให้ผมทำคลิป ว่าลายน้ำตอนนี้ มีเสริมมีเกแล้วนะครับนะกลัวกันนะครับนะก็เดี๋ยวผมทำให้นะครับนะเป็นกระบอกเสียงให้อีกกระบอกหนึ่งนี่คือลายน้ำที่ผมได้มาจากวัดโคนะครับนะมีลายน้ำลายนี้ตัวเดียวไม่มีแต่งเติมนะครับนะผมเล่นพระแท้นะครับนะนี่ครับนี่ก็คือที่ผมแยกก็คืออะไรบ้างบนก็จะเป็นฟิล์มม่วงนะครับนะฟิล์มนะครับนะม่วงๆนะครับนะที่เพื่อนบอกว่าหายากก็หายากจริงๆ นะครับนะผมเช่ามาพอสมควรก็ได้มาไม่กี่ใบนะครับนะก็ยังไม่แบ่งบูชานะครับนะยังไม่แบ่งบูชานะครับนะพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับนะอ่ะนี่ครับนี่คืออีกลายน้ำหนึ่งอ่ะนี่คืออีกลายน้ำหนึ่งก็คือลายน้ำตัวเดียวกันนะพี่ง่ายๆเลยอ่ะผมบอกง่ายๆเลยคือลายน้ำตัวเดียวกันแค่แตกต่างกันแค่จุดบางจุดนะครับนะแตกต่างกันแค่จุดบางจุดนะครับนะผมจะชี้ชัดให้สำหรับคนที่ไปที่วัดก็จะได้ลายน้ำใบนี้มาบ้างลายน้ำบานนี้บ้างลายน้ำบานนี้บ้าง นะครับจะได้ไม่มาถกเถียงกันมันนี่สิ่งที่ผมทำไว้ให้เพื่อคนรุ่นหลังหรือคนข้างหน้าที่จะได้เข้ามาเล่นศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยมือเก่ามือใหม่จะได้เล่นกันชัดเจนนะครับนะสิ่งที่ผมทำเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อไม่อยากให้ทุกคนเดินในสิ่งที่ผิดนะครับนะเก็บพระแท้ผมเชื่อเลยการที่เล่นพระแท้ยังไงมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับนะในพี่ท่านใดที่อยากจะเช่ากับผมนะครับนะนี่คือใบทำธุรกรรมของผมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นปีนะครับนะนี่คือใบธุรกรรมของผมนะครับนะพี่ท่านใดที่อยากจะเช่ากับผมนะฟังผมดีๆนะนี่นะครับนะนี่คือใบธุรกรรมของผมก็จะเป็น Facebook อย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับนะชื่อผมธนาคารผมหมายเลขบัญชี Facebook ผมชื่อรองบารมีปู่ทิม ID Line ผม LONG252749 หรือยิงบาร์โค้ดไปได้เลยคนที่อยากจะแอดหาผมยิงบาร์โค้ดไปได้เลยนะครับนะเบอร์โทรผม 0950029547 นะครับนะ9547อ่ะพี่ๆท่านใดอยากได้รายการปีไหนบ้างมานะครับนะไม่ว่าจะเป็นปี61นี่เดี๋ยวผมจะไล่ปี61ให้นะท่านใดสนใจรายการไหนครับนี่ปี61นะครับนะหลังตะเข็บคู่ตะเข็บเดียวนะครับนะหรือสายสิญจน์ก็มีให้นะครับแบ่งให้บูชานะครับนะหรือจะเป็นรายการปี62ก็มีให้นะครับนะรายการ62ก็มีนะครับนะรายการ62ก็มีหรือจะเป็นรายการ63ที่นิยมที่ทุกคนรู้จักกันดีนี่ผมก็มีนะครับนะมีแบ่งให้บูชาทุกรายการนะครับนะทักมาได้หรือจะเป็นปี64นะครับนะ65ยังไม่ออกนะครับนะผมยินดีแบ่งให้บูชาในราคาที่ให้เพื่อนๆรับประกันพระแท้เช่ากับผมไม่ต้องกลัวผมรับประกันพระแท้ให้จนฝ่าพี่จะเลิกเล่นมาตรฐานสากลบงการพระเครื่อง 2เช่ากับผมไปแล้วเบื่อเดือดร้อนตังขึ้นมาทักหาผมได้เลยผมยินดีรับเช่าคืนแต่ขอหัก 30% จากราคาที่เราเช่ากันขอให้เป็นสภาพที่ผมส่งไปแล้วอย่า ตัดแต่งเยอะแยะนะครับนะคือให้เป็นสภาพเดิมๆหน่อยนะครับนะผมยินดีรับเช่าคืนทุกรายการเช่ากับผมไม่ต้องกลัวผมเล่นมาตรฐานสากลบงการพระเครื่องนะครับนะวงการพระเครื่องเลยอ่ะเราไปดูกัน นะครับนะอ่ะผมขอยืดไกลๆหน่อยให้เพื่อนๆสนใจดูดีๆนะครับนะนี่คือลายน้ำของวัดโฆสิตารามที่ผมเช่ามานะครับนะไม่มีการลายน้ำอื่นแล้วนะครับนะมีแค่ลายน้ำนี้ลายน้ำเดียวนะครับนะเหมือนกันหมดทุกอย่างแค่แตกต่างกันแค่ไม่กี่จุดนะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจก็ศึกษาเรียนรู้กดไลค์กดแชร์ได้นะครับนะกดไลค์กดแชร์ได้อ่ะเริ่มต้นเลยผมจะเริ่มต้นให้เลยนะครับนะผมจะเริ่มต้นให้นะครับนะสำหรับคนที่กำลังอยากศึกษานะครับนะสำหรับคนที่อยากศึกษานะครับนะอ่ะเริ่มต้นมานะครับนะเริ่มต้นมาอ่ะนี่คือฟิล์มม่วงนะครับนะที่ทุกคนอยากได้ทุกคนอยากเห็นว่าเป็นยังไงอ่ะให้สังเกตนะครับนะผมก็จะเป็นรูปเบอร์เบอร์อย่างเงี้ยคือเบอร์เบอร์นี่คืออะไรเบอร์เบอร์ก็คือการที่เกิดจากความพิมพ์เป็นฟิล์มม่วงนะครับนะผมให้ดูนะอ่ะดูนะอ่ะหน้าตาหลวงพ่อเนี่ยจะเป็นสีม่วงๆหมดเลยนะครับนะออกเข้มๆมากออกเป็นสีม่วงๆเลยชื่อตรงเนี้ยผมจะไม่ค่อยชัดนะครับนะที่ผมเป็นบางรูปถ้าเป็นฟิล์มม่วงเหมือนกันอาจจะเป็นชื่อชัดก็มีแต่วันนี้ผมให้ดูตรงนี้ก่อนดูเห็นไหมครับเนี่ยของผมจะออกจะไม่ค่อยชัดเห็นไหมครับเนี่ย นะครับนะเห็นนะครับเนี่ยเป็นม่วงๆเลยนะครับแต่ม่วงทั้งใบเลยนะครับนะจะม่วงทั้งใบเลยลายน้ำสิ่งแรกที่เราจะต้องดูนะครับนะลายน้ำสิ่งแรกเราจะต้องดูมีตรงไหนบ้างอ่ะมาชมกันนะครับนะสำหรับคนที่อยากศึกษานะครับนะเป็นความรู้นะครับนะศึกษาไว้ให้เยอะนะครับนะเรียนรู้ให้เยอะนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจผมด้วยลองบารมีปู่ทิม FC นะครับนะโอเคดู เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ให้สังเกตแววตา ให้เพื่อนๆสังเกตแววตาให้ดีนะครับแววตาในนี้จะมีเม็ดสีวิ่งชัดเจนนะครับนะฟังผมดีๆนะแววตาจะไม่เบลอแววตาจะไม่เบลอนะครับนะแววตาจะไม่เบลอแล้วก็จะมีเม็ดสีสีแดงสีเขียวสีส้มสีชมพูสีต่างๆนานาอยู่ในนี้ในเม็ดตาหลวงพ่อทั้งสองข้างนะครับนะข้างใดข้างหนึ่งก็ต้องเยอะนะครับนะข้างใดข้างหนึ่งก็ต้องน้อยนะครับนะเอาดู อันนี้เป็นฟิล์มม่วงพี่เพื่อนๆจะเห็นได้ช้านิดนึงเพราะว่าหนึ่งจากการที่มันเป็นม่วงหมดนะครับนะเห็นไหมครับเนี่ย นะครับนะต่อนะครับนะให้พี่เพื่อนสังเกตเหมือนเดิมเลยผมบอกเลยให้ดูตรงคิ้ว คิ้วจะคมชัดเส้นเป็นชัดเจนผมขอหยิบเป็นไม่ใช่ฟิล์มม่วงดีกว่าให้พี่เพื่อนได้สังเกตได้ง่ายหน่อยนะครับนะมาดูกันลายน้ำตัวนี้เหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับนี่ชัดเจนนะครับเมื่อกี้ผมหยิบมาจะไม่ค่อยเป็นสีแดงสีเขียวสีส้มนะครับที่ผมแววตาที่ผมบอกเห็นครับอันนี้จะเป็นชัดเจนแล้วนะครับนะอ้าวดูให้สังเกตแววตาเลยแววตาหลวงพ่อนะครับนะนะครับในแววตาหลวงพ่อจะมีสีเขียวสีแดงอ้าวดู เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับที่ผมบอกเลยถ้าพี่ท่านใดที่มีนะครับนะตอนนี้หยิบขึ้นมาดูได้นะครับศึกษานะครับนะตอนนี้ผมบอกให้เลยว่าผมมีลายน้ำตัวเดียวนะครับนะจากวัดโคพี่ท่านใดเล่นลายน้ำตัวไหนผมไม่รู้แต่สำหรับผมคิดว่าลายน้ำที่ผมเล่นนี่คือแท้จากวัดโฆสิตารามนะครับนะพี่ท่านใดสนใจก็ศึกษากันได้นะครับนะเพจผมรองบารมีปุถิมหรือช่อง YouTube ผมรองบารมีปุถิม F4 นะครับนะนี่ครับนี่ ดูนะครับนะเห็นไหมครับ จะมีเม็ดสีอยู่ข้างในสองข้างเห็นไหมครับเนี่ยทั้งสองข้างและสองแววตาเห็นนะครับสถานที่แรกนะครับนะสถานที่สองนะครับนะให้ดูสังเกตข้างใบหู นะครับนะข้างใบหูเห็นไหมครับเนี่ยนี่ข้างใบหูเห็นไหมครับนี่ข้างใบหู เห็นไหมครับข้างใบหูตรงนี้จะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับนะที่ผมบอกให้เลยว่าจะมีเส้นหนึ่งจะเป็นเส้นสีชมพูนะครับนะสำหรับคนที่ไปวัดนะครับนะอันนี้ผมจะแยกให้ทั้งหมด3พิมพ์ นะครับ3พิมพ์คืออะไรมันคือพิมพ์เดียวกันนะครับนะพิมพ์เดียวกันแต่เกิดจากการที่ว่าจะเป็นเส้นสีชมพูอยู่ข้างในตรงนี้ข้างขอบใบหูเนี่ยข้างขอบศีรษะหลวงพ่อนะครับนะทุกคนจะได้รู้นะครับว่าจะดูตรงไหนนะครับดูตามผมนะสำหรับคนที่ได้ใบนี้ไปนะครับน่าจะได้รู้นะครับว่าไม่เก๊นะไม่เก๊นะครับนะให้ดูตรงนี้ นี่ครับนี่ตรงนี้เลยข้างใบหูนี่จะเป็นสีเส้นสีออกตรงนี้เลยดู เห็นไหมครับ เห็นไหมจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยเส้นสีชมพูนะครับนะชมพูนะครับนะวิ่งยาวเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นนะครับเส้นยาวเลยนะครับเนี่ยเห็นนะครับ เห็นไหมครับชัดเจนชัดเจนหน่อยให้พี่เพื่อนชัดเจนหน่อยจะได้ศึกษาได้นะครับน่าจะได้เดินเป็นแนวทางนะครับนะ เห็นนะครับ แล้วก็เถิบมาปุ๊บดูตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับนะสีฟ้าเส้นอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ให้กล้องโฟกัสหน่อยโอเคไหมครับกล้องโฟกัสแล้วโอเคไหมครับนี่เส้นสีฟ้านะครับนะ เดี๋ยวผมจะแยกให้นะครับว่าลายน้ำไหนที่เจอพบได้เยอะลายน้ำเจอลายไหนที่พบได้น้อยแล้วลายน้ำไหนที่เจอได้น้อยฝ่าเดี๋ยวผมจะแยกให้นะครับนะสำหรับคนที่ได้ไปนะครับนะเดี๋ยวผมขอแยกให้เลยแล้วกันนะครับนะสำหรับคนที่อยากจะร่วมศึกษานะครับนะอยากจะร่วมศึกษาจะได้เป็นนะครับนะ นี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะหยิบให้เลยนะนี่คือลายน้ำตัวแรกที่ผมบอกให้เลยว่าเจอเยอะมากนี่ครับลายน้ำนี้ตัวเยอะมากถ้าผมจะตีแล้วก็ปีเหมือนธรรมดานะครับนะเป็นแบบเป็นแท้นะครับนะเป็นธรรมดาเดี๋ยวผมจะไล่ลายน้ำให้นะครับนะนี่คือเห็นไหมครับนี่ ข้างในแววตาจะเป็นเหมือนกันเห็นไหมครับแววตาเหมือนกันเห็นไหมครับนี่มีเม็ดสีวิ่งนะครับข้างนี้ก็จะมีเส้นคล้ายๆสีฟ้าออกเหลืองๆนิดๆนะครับนะเห็นไหมครับนี่ตรงเนี้ยภาพใบนี้จะเจอพบเจอมากทำไมผมถึงพูดได้ว่าจะไปถึงเจอได้เยอะมากเพราะว่าผมเช่ามาประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับนะเช่ามาเยอะมากบอกตรงว่าเช่าตอนที่พี่ๆเพื่อนสมาชิกยังไม่ไปเช่ากันเลยยังไม่ต้องต่อแถวตอนนี้นะครับต่อที่วัดตอนนี้เริ่มน้อยลงแล้วนะผมบอกให้เลยว่าผม วางคำนวณไว้ตัวเองว่าจะต้องมาผมก็เลยคำนวณที่จะเช่าไว้ก่อนผมก็เลยมาแยกพิมพ์ให้สำหรับคนสมาชิกได้ให้ได้นะครับเพราะว่าผมเช่ามาจริงภาพจริงเสียงจริงผมลงไว้ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ผมนะครับนะมีหลักฐานว่าผมเช่ามาจากวัดโฆสิตารามลายน้ำนอกจากนี้ไปคือไม่ใช่ลายน้ำจากวัดโคนะครับนะอันนี้ผมบอกให้ไว้ก่อนนะว่าถ้าหลุดจากลายน้ำที่ผมบอกแล้วนี่คือไม่ใช่ของแท้แน่นะครับนะผมบอกไว้ก่อนนะครับนะให้ศึกษาได้ดีนะครับนะให้ศึกษาได้ดีเห็นไหมครับนี่ลายนี้จะลายน้ำเนี่ยจะพบเจอเยอะมากนะครับนะเยอะเยอะมากคืออะไรให้สังเกตนะครับนะตรงข้างใบหู นี่นะครับนะ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเป็นแบบนี้ สถานที่แรกที่เราจะต้องดูเลยดูตรงแววนี้ตรงนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมจะซูมให้ใกล้ๆนะครับนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะจะได้เรียนรู้ง่ายๆพี่ๆเพื่อนจะได้เป็นนะครับจะได้เรียนรู้ด้วยกัน ให้สังเกตตรงนี้นะครับนะสังเกตตรงนี้หัวไหล่ตรงเนี้ย นะครับนะหัวไหล่ตรงนี้จะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับนะตรงนี้เลยจะเป็นเส้นสีเขียวเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับนะดูสังเกตดีๆเอาดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะเป็นเส้นเขียวอยู่เส้นหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย สถานที่ที่สองที่เราจะต้องดูเลยนะครับนะผมบอกให้เลยว่าเป็นจุดจ่ายตังค์สถานที่แรกก็ได้นะครับนะเป็นสถานที่แรกก็ได้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงคอเห็นไหมครับตรงคอเห็นไหมครับตรงคอจะมีเม็ดสีเยอะมากนะครับนะไม่แดงเขียวส้มและต่างๆนานาอยู่ตรงนี้นะครับนะให้สังเกตดีๆนะครับนะจะไม่เบลอนะครับนะ ดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับ โอเคไหมครับ เถิดมาปุ๊บสถานที่สองดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับนะตรงนี้นะตรงนี้ ตรงนี้นะครับนะให้สังเกตดีๆดู นะครับดู ครับสีแดงสีเขียวสีส้มสีชมพูต่างๆนานาเห็นไหมครับเนี่ย โอเคไหมครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งที่คนต้องดูนะครับเส้นนี้ นะครับนะเส้นนี้ต้องมี เส้นนี้นะครับนะเส้นนี้จะเป็นขีดยาวมากเลยเส้นนี้นะครับนะดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วเรามาดูชื่อกันนะครับชื่อก็เหมือนเดิมนะครับนะก็จะเป็นตัวซ้อนสีเขียวสีส้มบ้างต่างๆนานาอยู่ในขอบนะครับนะเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับนะเสียงชัดเจนนะครับนะเห็นไหมครับเนี่ย และอีกที่หนึ่งให้พี่เพื่อนดูสังตังกติ เห็นไหมครับลายน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับนะลายน้ำนี่จะเป็นแบบนี้ดูไว้นะครับนะดูให้จำนะครับนะดูให้จำ นะครับนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ รูปบานเนี่ยจะเจอเยอะมากใน1แพ็คนะที่ผมเจอนี่คือ1แพ็คนะให้สังเกตนะผมจะบอกให้ตรงไหนต้องดูนะบานนี้จะเจอเยอะมากใน1แพ็คบานที่2ตรงไหนเอ่ยนะครับนะให้สังเกตนะครับนะดูตามผมนะดูตามผมนะอันนี้ผมจะแยกให้เฉยๆนะว่าเอาตรงไหนจะนิยมไม่นิยมเดี๋ยวรอให้พี่เพื่อนสมาชิกหลายๆคนมาตัดสินนะครับว่าบานไหนเจอเยอะเจอน้อยนะครับนะบานนี้จะเจอเป็นองค์ที่2น้อยลงมาหน่อยฝ่าบานที่แล้วดูยังไงเอาให้ดูตรงนี้ นะครับนะเส้นตรงนี้จะเป็นสีชมพู นะครับเส้นตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะครับนะเส้นตรงสีชมพูข้างนี้จะเป็นสีฟ้าที่เราเจอพบน้อยขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับนะนี่ครับนี่สังเกตตรงนี้ เห็นไหมครับ จะเป็นขอบข้างมาอยู่สีชมพูยาวเลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับนะสังเกตดีๆนะครับนะสังเกตดีๆ นะครับนะเห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้ ข้างนี้จะเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ โอเคไหมครับสีฟ้าพบเจอน้อยฝ่ารูปเมื่อกี้นิดเดียวนะครับนะถือว่าน้อยฝ่านะครับนะเดี๋ยวเราค่อยแยกพิมพ์กันนะครับว่าจะต้องนิยมตรงไหนนะครับนะโอเคดูตรงคอต่อ เห็นไหมครับตรงคอก็จะมีสีขาวจุด ขอบแดงๆตามเม็ดนะครับตรงล่างคอของพ่อเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับดูเห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับที่ผมจะซูมไปให้เห็นไหมครับ โอเคนะสถานที่2เหมือนเดิมนะครับนะดู เส้นนี้ยังไงต้องมีนะครับนะเส้นเนี้ยตรงนี้นะครับนะข้างตรงซ่องจีวรหลวงพ่อนะครับนะตรงจีวรพ่อตรงนี้นะครับนะดู เห็นไหมครับต้องมี มากมีน้อยต้องมีต้องคมด้วยนะครับนะเห็นไหมครับเนี่ยแล้วเม็ดสีตรงนี้จะชัดเจนมากเม็ดสีตรงนี้จะชัดเจนมาก ตรงนี้นะครับนะเอาดู เห็นไหมครับ โอเคไหมครับ ชื่อมาดูต่อ บางคนได้ขอบสีเขียวสีส้มไปนะครับในตัวหนังสือหลวงพ่อนะครับนะสังเกตดีๆนะครับนะให้สังเกตดีๆนะครับนะตามที่ผมดูนะครับนะ นี่นะครับนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ โอเคไหมครับด้านหลังเหมือนเดิมนะครับนะด้านหลังเหมือนเดิมนะครับนะชัดเจนเหมือนเดิมนะครับนะเป็นข้างหลังอิติปิโสเตรียนะครับนะสองลายน้ำนี่เหมือนกันนะครับนะผมบอกให้เลยว่าให้ดูข้างหน้าก่อนนะครับนะด้านหลังเราอย่าเพิ่งไปดูนะครับนะอย่าเพิ่งไปดูเพราะว่าผมเชื่อว่าภาพจะแท้ยังไงก็ต้องแท้ข้างหน้าก่อนนะครับนะผมบอกให้เลยนะครับนะต้องแท้ข้างหน้าก่อนนะครับนะไม่ได้แท้ข้างหลังนะครับนะเพราะว่าด้านหลังเราก็คือองค์ประกอบเฉยๆได้นะครับนะบานนี้พบเจอได้น้อยมากอันนี้ผมบอกให้เลยนะบานนี้เจอน้อยพอๆกับ ฟิล์มม่วง ฟิล์มม่วงก็จะเจอน้อยที่สุดนะครับนะที่ผมเช่ามานะครับนะใน1แพ็คหรือไม่แพ็คหนึ่งก็ไม่มีเลยนะครับนะผมบอกให้เลยบานนี้พี่ๆเพื่อนท่านใดที่มีอยู่ก็เก็บรักษาให้ดีผมเชื่อว่าต้องมีราคาแพงแน่นอนนะครับนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับนะทำไมถึงต้องที่ผมบอกเพราะว่าผมแกะมาส่วนมากไม่ค่อยได้เจอน้อยมาก บอกตรงๆว่าน้อยมากน้อยพอๆกับฟิล์มม่วงเลยแต่ฟิล์มม่วงนี่เจอน้อยมากกว่านะครับนะฟิล์มม่วงนี่เจอน้อยมากแต่ถือว่าเป็น ถ้าจับได้เลยก็เป็นที่นิยมสุดนะครับนะนิยมสุดนะครับนะโอเคอันนี้จะเจอน้อยฝ่าฟิล์มม่วงนิดเดียวถือว่าน้อยอะพี่100 ใบหรือ10 ใบนะครับเจอไม่เยอะหรอกครับนะผมบอกให้เลยนะครับนะส่วนตัวที่ผมมองนะ ส่วนตัวที่ผมมองนะครับนะพี่ท่านใดมีข้อขัดแย้งอะไรสงสัยอะไรพิมพ์ไว้ใต้กระทู้นี้ได้นะครับนะเราจะได้มาเล่นกันด้วยกันคล้ายๆกันนะครับนะเอาดูทำไมผมถึงบอกว่ารอยนี้เห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นเส้นสีฟ้าเลยนะครับนะให้พี่สังเกตตรงนี้นะเส้นสีฟ้าข้างใบหูเนี่ยจะเป็นเส้นยาวเลยนะครับเนี่ยแล้วจะมีขอบเหลืองอยู่เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกว่าองค์แรกจะไม่มีองค์สองจะเป็นเส้นสีชมพูองค์นี้เป็นสีนี้เลยเอาดูนะครับนะที่ผมเจอได้น้อยนะเห็นนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ชัดเจนไหมครับชัดเจนไหมนี่เห็นไหมครับเนี่ยขอบไปยาวๆเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ และข้างใบหูเนี่ยเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยแบบนี้ พบเจอได้น้อยผมบอกเลยว่านิยมแน่นอนนะครับนิยมแน่นิยมรองมาจากพิมพ์ม่วงแน่ครับนะดูเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม แล้วสังเกตอีกข้างหนึ่งข้างน่าจะเป็นสีชมพูเลยถ้าคนเจอข้างแบบนี้แล้วข้างนี้จะเป็นสีชมพูนะเอาดูนะครับดู ดูนะครับนะดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นสีชมพูขอบข้างขอบใบหูขึ้นยาวมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย ดู เห็นไหมครับ แววตาดูยังไงดูเหมือนเดิม ดูแววตานะครับนะดูแววตา ครับเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย โอเคไหมครับ นี่นะครับนะแบบนี้นะพบเจอได้น้อยนะพี่ๆท่านใดสังเกตดีๆนะ ขายแบบนิยมออกไปนะครับนะผมบอกให้เลยว่ามีราคาหลุดแน่นอนนะสำหรับคนที่ไม่ศึกษานะ แล้วผมจะให้ดูตรงนี้นะให้สังเกตดีๆอันนี้จุดจ่ายตังเลยอีกที่หนึ่งถ้าพี่ๆท่านใดจะเล่นแบบบานนี้นิยมนะดูนะข้างสังกติตรงนี้จะเป็นขอบเหลืองหมดเลยตรงนี้นะนี่นะดูนะดูนะดูตามผมนะนี่นะครับนะตรงนี้ขอบเหลืองหมดเลยผมบอกเลยว่าเจอพบน้อยมากแทบจะนิยมได้เลยลองจากฟิล์มม่วงผมบอกให้เลยนี่ดู เห็นไหมครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับยาวลงมาเลยยาวถึงสังกตินี่เลยเห็นไหมครับเนี่ย คุณลองคิดไปเองหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดูนะองค์นี้ลองจากองค์เมื่อกี้พบเจอได้น้อยแล้วนะอันนี้พบเจอได้น้อยเหมือนกันนะไอ้นะครับนี่ไม่ม่วงเห็นครับนี่ไม่เหลืองนะครับเห็นไหมล่ะเห็นครับไม่เหลืองเห็นครับเนี่ยจะเป็นสีชมพูหมดเลย เห็นไหมครับ แล้วองค์นี้เจอพบได้มากเลยองค์นี้เจอพบได้มากจะไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ดูเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับ แล้วดูองค์นี้ที่ผมบอกว่าลองจากนิยมฟิล์มม่วงเลย องค์นี้นะ เห็นไหมครับตอนนี้มีคนหลายๆท่านเริ่มจะมาขอแบ่งผมหลายๆคนพิมพ์เป็นแบบนี้นะครับนะตอนนี้ผมแยกให้แล้วนะครับนะว่า3พิมพ์เนี่ยแท้ทั้งคู่3รูปแบบหรือ4รูปแบบนะครับนะพี่ๆท่านใดที่ได้ไปอย่าเพิ่งตีเก๊นะครับนะดูที่ผมก่อน นะครับนะผมไม่ได้เอาตัวผมเป็นบรรทัดฐานแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเช่ามาผมว่าผมเช่าพอเยอะสมควรนะครับนะผมเช่ามาประมาณ 200,000 กว่าแล้วผมที่ผมไปเช่าไม่ได้เช่าตอนที่ว่าทุกคนไปเช่ากันตอนที่ว่าแห่เข้าไปเช่ากันเยอะแยะผมไปเช่าก่อนที่จะแห่นะครับนะผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำให้วันนี้หลายๆท่านจะได้ตาสว่างหลายๆท่านจะได้ความรู้หลายๆท่านจะได้ข้อคิดนะครับนะลองดูจากคลิปผมดูนะครับนะเอาดูตรงนี้ต่อ เห็นไหมครับจะเป็นเส้นจ่ายจุดจ่ายตังเลยตรงนี้นะครับนะดูนะดูนะครับดูนะดูนะ ดู เห็นไหมครับ เม็ดสีชัดเจน ดูตรงคอเห็นนะครับ เห็นไหมครับ แล้วพี่ๆเพื่อนถามผมว่าฟิล์มม่วงจะดูยังไงคุณลองฟิล์มม่วงจะดูยังไงครับคุณลองนะครับนะอ้าวให้ดูกันเลย ให้สังเกตตรงที่คอง่ายๆเลยนะตรงที่คอเนี่ยจะดำแล้วจะมีเม็ดดำกับแดงนะครับนะจะเป็นม่วงๆเลย เห็นนะครับเนี่ยแบบนี้ ดูนะ เห็นไหมครับ เห็นเนื้อไหมครับ จะม่วงๆอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจะแดงดำแดงดำแดงดำเลยครับเนี่ยจะม่วงแบบนี้เลยหน้าตาเขาจะม่วงหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หน้าตาจะม่วงเส้นจะมีเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ลายน้ำก็จะเฉียงเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ทุกอย่างต้องม่วงแบบนี้นะครับนะระวังให้ดีนะครับนะเช่าม่วงๆนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจนให้นะครับนะแต่ใบนี้ชัดเจนแน่นอนนะครับนะผมได้มา1ใบนะครับนะตอนนี้นะผมยังแกะไม่หมดเลยนะครับที่ผมเช่ามานะครับนะเช่าหาระวังให้ดีนะครับนะม่วงๆนะครับนะ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับเพราะว่าเราต้องดูจากโดยรวมหลายๆอย่างนะครับนะเส้นเหมือนกันอะไรเหมือนกันนะครับนะเห็นนะครับนี่แตกต่างกันนะครับนะสีม่วงก็จะเข้มฝ่าสีธรรมดาเห็นไหมครับนี่3อย่างเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะผมจะตั้งให้ดูนะให้เพื่อนๆสังเกตดีๆดูนะบานแรกที่ผมหยิบมาเห็นครับเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับ บานที่2เห็นครับ จะแตกต่างบานที่3เห็นไหมครับ โอเคไหมครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับนะให้เพื่อนๆนะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนนะครับนะนี่ครับนะสนใจรายการไหนก็ทักมาหาผมได้จากรองบารมีปู่ทิม F4 นะครับนะบายธุรกรรมหรือพี่ๆท่านใดที่ดูจบแล้วอยากจะเข้าเพจผมนะครับนะเพจรองบารมีปู่ทิมนะครับนะผมจะให้ดูตอนนี้นี่นะครับนะก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้กระทู้นี้นะดูด้วยนะนี่นะครับนะเข้าไปกดติดตามดูกดติดตามกดถูกใจแล้วกดคำว่าทั้งหมดด้วยนะครับนะพี่เพื่อนจะได้แนวทางในช่อง YouTube ด้วยแล้วก็แฟนเพจผมนะครับนะตามนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมได้ดูนะครับ โอเคนะครับนะพี่เพื่อนท่านใดที่สนใจอยากเรียนรู้ลายน้ำตัวไหน พิมพ์ใต้ฐานนี้ไว้ที่ผมใต้กระทู้นี้ไว้ก็ได้นะครับนะผมจะได้เข้าไปดูได้ว่าพี่เพื่อนจะได้รู้นะว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับนะพี่เพื่อนจะได้เข้าใจนะครับนะผมก็เช่ามาเยอะพอสมควรนะครับนะรุ่นนี้ก็เยอะพอสมควรที่จะให้พี่เพื่อนเรียนรู้กันได้นะครับนะเรียนรู้กันได้นะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่อง YouTube ลองบารมีหลวงปู่ทิมเดี๋ยวผมจะเข้าไป เรียนรู้เรื่องเหรียญนะครับนะสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องเหรียญไม่ว่าจะเป็นปี 39 หลังหนุมานปี 56 ปี 53 นะครับนะหรือปี 62 ปี 63 ปี 64 เดี๋ยวผมจะทำให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ลองบารมีหลวงปู่ทิมด้วยนะครับนะวันนี้ผมลองบารมีหลวงปู่ทิมก็ต้องวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งหลายนะครับนะสิ่งที่ผมพูดใจไปนะครับนะก็ขออโหสิกรรมให้น้องคนนี้ด้วยบางทีพูดจาไปดีหรือไม่ดีนะครับนะก็ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามณสิวังพรมมามะอะอุขออาราธนาบารมีหลวงพ่อให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนานะครับนะวันนี้ผมลองบารมีปู่ทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้คืนนี้เราไลฟ์สดกันที่เพจผมเพจนี้นะเพจนี้นะครับ เพจ นี้นะครับนะเพจผมรองบารมีปู่ทิม FC ลองพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับนะคนที่กดติดตามแล้ว ลองพิมพ์ใน Google ดูนะครับนะก็จะเจอเลยนะครับนะพิมพ์คำว่ารองบารมีปู่ทิมนะครับนะจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับนะพี่ๆเพื่อนลองกดเข้าไปติดตามดู ผมลงทั้งคลิปจำหน่ายทุกอย่างให้ไว้ให้ในช่องในแฟนเพจแล้วนะครับนะจุดตำหนิจ่ายตังลงไว้เยอะมากนะครับนะลองกดติดตามแล้วเข้ามาศึกษาเป็นแนวทางให้นะครับนะก็วันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะฝาก EP หน้าด้วยนะครับนะผมจะทำพวกเหรียญให้นะครับนี่เหรียญพวกนี้นะครับนะนี่ครับ39นะครับนะสวยๆวิ่งวิ่งเนี่ยนะครับนะ39นะครับนะผมจะทำขอบตัดจุดจ่ายตังค์ให้ หรือจะเป็นปีสายฝนนี่ก็ทำให้นะครับนะสายฝนปี53หรือจะเป็นปี56นะครับนี่56ก็มีนะครับนะ2เหรียญเลยไม่เป็น3บ้าง2บ้างนะครับนะ3ขีด2ขีดหรือจะเป็น63ก็ไหลทองนะครับแล้วจะเป็นปี64สายฝนก็มีเดี๋ยวผมจะทำให้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ